สวัสดีครับ กลับมาอยู่ช่องก๊อฟสายบุกนะครับ วันนี้ ผมมา บ้านร้างแห่งหนึ่งในจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นบ้านสวนป่านะครับสวนปาล์ม เขาล่ำลือกันว่าบ้านหลังนี้ เฮี้ยน ผมก็นัดมาสำรวจในกลางวันนะครับ บนรอบบ้านนะครับ ท่ามกลาง ใกล้มืดแล้วครับตอนนี้ช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ มาสำรวจดูแล้ว นี่ครับสำรวจ บ้านร้างแห่งนี้ มีจักรยานเก่าๆหนึ่งคันนะครับ บริเวณ ข้างบนบ้าน ไม่กล้าเข้าไปครับกลัว บรรดาสิงสาราสัตว์นะครับ ก็เป็นที่เก็บ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ก็ตามด้วยเขา ต่างๆนะครับ ในสวน นี่นะครับต้นปาล์ม นะครับต้นปาล์ม เสียงอะไรครับเนี่ย ครับ ก็ ดูบริเวณบ้านก็ น่าสะพรึงกลัวนะครับ ก็น่ากลัวอยู่อีกแบบนึงนะครับแต่ มองเองมันไม่ได้กลัวอะไรมากครับกลัวแค่ พวกสัตว์ต่างๆนะครับสัตว์ร้าย ต่างๆนะครับ อันนี้น่ากลัวมาก ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงผมจะมา ติดตาม ถ่ายทำต่อนะครับ